โครงสร้างของ Legion นี้เต็มไปด้วยข้อมูลที่ขัดแย้งกัน วงเล็บหนาๆว่า อีกแล้ว ไม่ว่าจากทั้งรายงานหรือจากหลักฐานต่างๆที่ปรากฏ มีรายงานที่เชื่อถือได้ฉบับหนึ่งได้บันทึกเอาไว้ว่า ภายใน Alpha Legion แห่งนี้มีการแบ่งลำดับกันมากมาย และถูกปกปิดไว้เป็นความลับที่วกวน ที่ซึ่งบุคคลภายนอกนั้น ยากที่จะแกะข้อมูลนี้ออกมาได้ ว่ามีลำดับชั้นใดบ้าง แต่ก็มีรายงานฉบับอื่นที่มาจากแหล่งข่าวที่มีชื่อเสียง ว่าภายใน Alpha Legion แห่งนี้เต็มไปด้วยความเสมอภาคโดยธรรมชาติ ไม่มีการแบ่งชนชั้นใดๆ ทุกคนสามารถโต้แย้งกันได้ โดยไม่ต้องคำนึงถึงตำแหน่งของตน อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าทั้งสองรายงานนี้จะดูเหมือนว่าแตกต่างกันอย่างสุดขั้ว แต่ก็มีบางอย่างที่ยังคงมีความเหมือนกันอยู่ โดยเฉพาะในเรื่องของรูปแบบการสู้รบ และการฝึกฝนเหล่า Neophyte หรือเหล่า Space Marine หน้าใหม่ ให้มีความเพียบพร้อมเข้าสู่สงคราม มีรายงานที่ตรงกันว่าในชั่วโมงแรกๆของการฝึกฝนเหล่า Neophyte พวกเขาได้ถูกฝึกฝนและต่อสู้ร่วมกันเป็นหน่วย แทนที่จะถูกฝึกฝนแยกกันเป็นรายคน ความสำเร็จของแต่ละคนนั้น หรือแม้แต่การเอาชีวิตรอดต่อไปขึ้นอยู่กับความสำเร็จของหน่วยโดยรวม บททดสอบของเหล่า Neophyte มีความโหดเหี้ยม และอันตรายพอๆบททดสอบของเหล่าแอสตาเตส ดังนั้นพวกเขาจึงมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องร่วมมือกันเพื่อผ่านบททดสอบนี้ไปให้ได้ เมื่อผ่านบททดสอบครบทุกอย่างแล้ว พวกเขาจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญขั้นสูงสุด ในศิลปะแห่งการจารกรรม การก่อวินาศกรรม การแทรกซึม และการลอบสังหาร เป้าหมายส่วนใหญ่ของพวกเขา คือการปล่อยให้ศัตรูแตกหักกันเอง ภายหลังจากที่พวกเขาได้เด็ดชีวิตผู้นำของเหล่าศัตรูไปได้แล้ว ศัตรูของพวกเขาจะกลายเป็นเหมือนหุ่นเชิด ที่ถูก Alpha Legion นั้นควบคุม เพื่อถ่วงเวลารอการระดมพลโจมตีจากกองกำลังหลักของ Alpha Legion การนองเลือด การสู้กันแบบสนามเพลาะ หรือการตั้งรับการโจมตีแบบอยู่กับที่ เป็นสิ่งที่ Alpha Legion นั้นเกลียดชัง เว้นแต่ว่าพวกเขาจะหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ แทบทุกครั้งที่เกิดสงครามกับ Alpha Legion ฝ่ายตรงข้ามมักจะประเมินความสามารถของพวกเขาต่ำเกินไปเสมอ พวกเขามีความลื่นไหลอยู่ในตัว ในการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์มากมายที่ได้รับการฝึกฝนมา พวกเขาสามารถผูกปมยุทธวิธีอันหนึ่ง ให้เข้ากับยุทธวิธีอันอื่นอีกหลายอันได้ จึงไม่แปลกใจเลยที่พวกเขามีกลยุทธ์ที่สลับซับซ้อนมากมาย ส่วนการต่อสู้แบบเปิด กองทัพของพวกเขาจะต่อสู้ราวกับว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวกันขนาดมหึมา พวกเขามีความสามัคคีร่วมกันในการดำเนินกลยุทธ์ต่างๆ จนคล้ายราวกับว่าพวกเขามีแขนขาและร่างกายร่วมกัน และมีกองกำลังที่พร้อมจะเป็นเขี้ยวเล็บอันแหลมคมของกองทัพ โดยพวกเขาทุกนายจะทำสงครามแบบมีเจตจำนงเดียวกันทั้งหมด ตามแผนที่พวกเขาได้วางเอาไว้ ในช่วงเริ่ม The Great Crusade เหล่า Space Marine Legion ได้ถูกตั้งโครงสร้างองค์กร ตามบันทึกข้อตกลง Principia Bellicosa แต่ก็มีข้อสังเกตว่า Alpha Legion นั้นอาจจะไม่ได้ทำตามข้อกำหนดเหล่านี้ แม้ว่าภายนอกจะดูคล้ายกับว่าพวกเขาทำตาม แต่ถ้าหากมองลึกๆแล้วจะสังเกตได้ว่า พวกเขาจะมีความลื่นไหล และมีความเฉพาะทางมากกว่าอย่างสิ้นเชิง ว่ากันว่าตัว Alpharius ผู้นำของ Alpha Legion ได้มองว่าข้อตกลง Principia Bellicosa เป็นตัวทำลายความตั้งใจของเขาดั้งเดิม ในการจัดระเบียบกองทัพของตัวเขาเอง เพราะฉะนั้นในเบื้องหลังของกองทัพ เขาจึงได้แอบสลับสับเปลี่ยน ทั้งหมายเลขของนายทหาร ตราของหน่วย บุคลากรบางส่วน และหน้าที่ของแต่ละคน ให้เป็นไปตามที่ Alpharius นั้นต้องการ โดยเขาจะสร้างลำดับการรบขึ้นมาใหม่แทบทุกครั้ง หากสถานการณ์เฉพาะหน้ามีการเปลี่ยนแปลง สิ่งนี้ไม่ได้ถูกบันทึกเอาไว้ แต่เป็นเพียงแค่การคาดการณ์เท่านั้น และหากสิ่งนี้เป็นเรื่องจริง จึงไม่ต้องแปลกใจเลย ที่ทำไมพวกเขาถึงมีความแข็งแกร่งในการวางกองกำลัง ที่มากกว่ากองทัพจากทั้งเหล่าศัตรูและพันธมิตรของเขา และกลายเป็นว่า พวกเขาเป็นกองทัพที่ไร้รูปแบบใดๆ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ และอาจรวมไปถึงตัวตนและยศของแต่ละคนอีกด้วย ในช่วงสงคราม Horus Heresy คาดการณ์กันว่า พวกเขามีจำนวนคนอยู่ที่ประมาณ 120,000 ถึง 130,000 นาย ซึ่งบางคนอาจจะให้น้อยกว่านั้นถึง 90,000 นายด้วยซ้ำ ถ้าหากอ้างอิงตามเหตุการณ์ต่างๆที่พวกเขานั้นไปปรากฏ ซึ่งถ้าข้อมูลนี้เป็นความจริง พวกเขาจะถูกจัดอยู่ในกองทัพ Space Marine ระดับกลาง แต่ที่น่าแปลกใจที่สุดเลยก็คือ พวกเขามีชุดเกราะหรืออุปกรณ์สงครามบางอย่าง ที่ในเวลานั้นยังไม่ถูกเผยแพร่ไปยัง Legion อื่นๆ หลักฐานที่เด่นชัดที่สุด คือการที่พวกเขาเคยสวมใส่ชุดเกราะ Mark 6 Corvus Pattern Armor ตั้งแต่ในช่วงก่อนเหตุการณ์ Dropsite Massacre และก่อน First Battle of Parama เสียด้วยซ้ำ ซึ่งชุดเกราะตัวนี้ไม่ได้ถูกนำมาเผยแพร่โดยทั่วไปในหมู่แอสตาเตในตอนนั้น ถึงแม้ว่าในภายหลังจะถูกนำมาเผยแพร่ก็ตาม จึงทำให้ชุดเกราะ Mark 6 อันนี้ที่เหล่าอัลฟาได้สวมใส่ ถูกเรียกว่า Corvus Alpha ซึ่งเป็นรุ่นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และน่าจะถูกพัฒนาขึ้นมาแบบลับๆ จากชุดเกราะต้นแบบในยุคแรกๆ ที่ไม่ทราบว่าโรงงานใดเป็นที่ผลิต เนื่องจากว่าเขามีโรงงานที่กระจัดกระจายไปทั่วกาแล็กซี่แห่งนี้ แต่ที่แน่ๆ พวกเขาไม่น่าจะได้รับความช่วยเหลือจากเหล่าเมคานิคัม และพวกเขาน่าจะพัฒนาชุดเกราะเหล่านี้มาตั้งแต่ก่อนสงคราม Horus Heresy Specialist Formation กองกำลังรูปแบบพิเศษของ Alpha Legion Efreet Stealth Squad พวกเขาเป็นหน่วยแทรกซึมที่มีความเชี่ยวชาญที่สุดใน Alpha Legion พวกเขาปฏิบัติการตั้งแต่ในช่วง The Great Crusade จบจนสงคราม Horus Heresy กองกำลังของพวกเขาเติบโตมาจาก Legion Reconnaissance Squad ซึ่งแตกออกมาจาก Legion Seeker Squad อีกทีหนึ่ง ซึ่งเป็นหน่วยงานพิเศษของ Space Marine Legion ที่ถูกตั้งขึ้นในช่วง The Great Crusade พวกเขามีความเชี่ยวชาญด้านการสอดแนม การลอบเร้นกาย การแทรกซึมตัว และรวบรวมข่าวกรองต่างๆ รวมถึงการก่อวินาศกรรมในแนวหลังของข้าศึก ซึ่งในปัจจุบันภายหลังจากเหตุการณ์ Second Founding พวกเขาได้ถูกปรับเปลี่ยนเป็นองค์กร Adeptus Astartes Scout Marine สำหรับ Alpha Legion พวกเขาได้นำกองกำลังส่วนนี้มาพัฒนาต่อเป็นหน่วยชั้นยอด ที่มุ่งเน้นในเรื่องของการลอบเร้นกาย เพื่อก่อกวน และกำจัดเป้าหมายในแนวหลังอย่างรวดเร็ว ทำให้พวกเขาถูกตั้งชื่อว่า Headhunter หรือ Efreet พวกเขามักดำเนินภารกิจด้วยจำนวนคนที่น้อย และมีขนาดทีมที่เล็ก พวกเขามักจะเป็นทหารผ่านศึกที่ได้รับความเคารพนับถือมากที่สุดภายใน Legion พวกเขามีความสามารถในการด้นสดเฉพาะหน้า ตามแต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นแทบไม่มีใครที่ทราบถึงรูปแบบการรบของนักรบชั้นยอดเหล่านี้ พวกเราพอจะรู้แต่เพียงว่า Efreet Stealth Squad จะถูกนำโดยโอเมกอนฝาแฝดของผู้นำ Legion อย่าง Alpharius Headhunter Kill Team ประวัติศาสตร์ของสงคราม The Great Crusade ได้บันทึกเอาไว้ว่า พวกเขาถือกำเนิดขึ้นมาจาก Legion Seeker Squad หน่วยงานพิเศษของ Astartes ที่มีความเชี่ยวชาญในการแทรกซึมตัวในแนวหลังของข้าศึก ในช่วงตั้งแต่สงคราม The Great Crusade ว่ากันว่าหน่วยงาน Legion Seeker Squad นี้ จริงๆ แล้ว Alpha Legion นั้นเป็นคนคิดค้นขึ้น และตกผลึกรูปแบบกองทัพแบบนี้ขึ้นมา โดยได้รับการอนุมัติจากองค์จักรพรรดิซึ่งหลังจากนั้นไม่นานนัก หน่วยงาน Legion Seeker Squad ก็ได้ถูกนำไปใช้ใน Legion อื่นๆ แต่ว่าในบาง Legion นั้น หน่วยงานนี้ค่อนข้างไม่ตรงกับ Doctrine หรือหลักคำสอนของ Legion และอาจไม่สอดคล้องกับวัฒนธรรมใน Legion นั้นๆ จึงทำให้หน่วยงานนี้ไม่ถูกใช้งานในภายหลัง แต่ไม่ใช่กับเหล่า Alpha Legion พวกเขาปรับปรุงพัฒนาหน่วยนี้อย่างต่อเนื่อง จนกลายมาเป็น Headhunter Kill Team พวกเขาคือหน่วยแทรกซึมตัวระดับสูง มุ่งเน้นในการสร้างความโกลาหลให้กับเหล่าศัตรู การกำจัดเจ้าหน้าที่ที่เป็นกุญแจสำคัญของสงคราม ไปจนถึงการกำจัดเส้นทางเสบียงและการยึดตำแหน่ง จึงทำให้พวกเขาเป็นหนึ่งในกุญแจที่สามารถพลิกผันสงครามได้ Headhunter Kill Team จะประกอบไปด้วยทีมแทรกซึม หรือเหล่า Infiltrator และนักลอบสังหารหรือเหล่า Assassin และจะทำภารกิจตามคำสั่งของ Senior Commander พวกเขาสามารถเข้าถึงอุปกรณ์สงครามที่มีค่ามากที่สุดใน Legion นี้ได้ รวมไปถึงกระสุนพิเศษที่เอาไว้เจาะเกราะพวกศัตรูโดยเฉพาะ ซึ่งสามารถเจาะได้แม้แต่แผ่นเกราะของเหล่า Legion Astartes Battle Plate Renan Terminator Squad พวกเขาเป็นหน่วยจู่โจมที่มีความเชี่ยวชาญที่สุดของ Alpha Legion อันนี้ต้องกล่าวก่อนว่า ไม่ว่าใครก็ตามที่มีความชำนาญด้านการจู่โจมที่มากกว่าคนอื่นๆใน Alpha Legion จะถูกเรียกด้วยนามแฝงว่า Renan โดยเสมอ เพียงแต่ว่าพวกเขาส่วนใหญ่มักจะอยู่ในทีม Terminator Squad แทบไม่ค่อยมีใครที่รู้จักพวกเขามากนัก แม้แต่กับเหล่าคนใน Alpha Legion เองด้วยก็ตาม แต่ไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาปิดบังการมีอยู่ของพวกเขา แต่เป็นเพราะพวกเขาจะกำจัดทุกคน และพยานทุกนายที่พบเห็นการกระทำของพวกเขา พวกเขาส่วนใหญ่มักใช้อาวุธเป็น Volkite Charger และอาวุธระยะประชิด หรือในบางครั้ง พวกเขาจะติดตั้งอาวุธหนักอย่าง Conversion Beam ขนาดกระทัดรัด หรืออุปกรณ์ในการ teleport อย่าง Phase Field Generator ภารกิจของพวกเขาคือการแยกตัวออกจากกองทัพหลักของ Alpha Legion อย่างรวดเร็ว และไปทำลายกองกำลังแนวหน้าที่ทรงพลังที่สุดของศัตรูหรือยึดครองทรัพย์สินบางอย่างในสนามรบ ที่มีความทรงพลังของเหล่าศัตรูเอาไว้ และไม่ให้พวกศัตรูสามารถใช้งานมันได้อีก ด้วยสไตล์การสู้รบที่รวดเร็วของพวกเขา จึงสามารถสร้างความหวั่นเกรง หรือสร้างอาการตกใจทางจิตได้ ซึ่งจะทำลายขวัญกำลังใจในการสู้รบของเหล่าศัตรูได้เป็นอย่างดี ซึ่งนี่ต่างหากคือจุดประสงค์ที่แท้จริงที่สุดของกองกำลัง Renan Terminator Squad การแทรกซึมตัวของ Alpha Legion แน่นอนว่าทุกคนคงทราบกันแล้วว่าพวกเขามีความชำนาญ แต่พวกเขาอาจจะมีความชำนาญมากกว่าที่พวกเราคาดการเอาไว้ ในช่วงเหตุการณ์ Dropsite Massacre พวกเขาได้ทำการสรรหาผู้อาสาสมัครใน Legion เพื่อแทรกซึมตัวเข้าไปใน Space Marine Legion อื่น เหล่าผู้ที่ถูกคัดเลือกเหล่านี้จะมีทั้งความสามารถด้านสำเนียงและภาษา จิตใจและความคิดที่ว่องไว และสัญชาตญาณในการปรับตัว เพื่อทำให้การแทรกซึมตัวของพวกเขามีความสมจริงมากยิ่งขึ้น พวกเขาจึงให้ Legion Librarian ทำการตั้งค่าจิตใจและความทรงจำใหม่ให้แก่พวกเขา เพื่อให้พวกเขาลืมตัวตนที่แท้จริงของตนเองไปชั่วขณะ โดยมีเหล่า Psyker ใน Alpha Legion ที่คอยคุ้มกันจิตใจของผู้แทรกซึมตัวเหล่านี้อีกทีหนึ่ง ผ่านพลัง psychic ของพวกเขา หรืออาจจะผ่านเทคโนโลยีบางอย่าง ในช่วงระหว่างสงครามบนดาวอิสวานที่ 5 พวกเขาได้ทำการสังหาร Raven Guard ไปบางส่วน และให้ Alpha Legion Apothecary ทำการเลาะใบหน้าจากศพเหล่านี้ และนำใบหน้าเหล่านี้กลับไปผ่าตัด และใส่แทนใบหน้าดั้งเดิมของเหล่าผู้แทรกซึมตัวจาก Alpha Legion ทั้งกระดูก เส้นเอ็น และกล้ามเนื้อบนใบหน้า สิ่งเหล่านี้ถูกผ่าตัดด้วยทั้งหมด เพื่อให้ใบหน้าของผู้แทรกซึมตัว มีความเหมือนกับศพ Raven Guard ที่ถูกสังหารไป เมื่อใบหน้าเสร็จสมบูรณ์แล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการกินเนื้อจากศพที่เป็นเจ้าของใบหน้า เพื่อใช้งานอวัยวะโอโมฟาเจีย อวัยวะ Gene-Seed ลำดับที่ 8 ของแอสตาเตสที่สามารถทำให้เหล่าแอสตาเตสได้รับความทรงจำบางส่วน จากเนื้อของบุคคลที่พวกเขากินเข้าไปเพื่อให้พวกเขาสามารถแทรกซึมตัวได้อย่างแนบเนียนและง่ายดายมากยิ่งขึ้น พวกเขาอาจส่งผู้แทรกซึมตัวไปเพียงคนเดียว หรืออาจจะส่งไปเป็นกลุ่มย่อมๆก็ได้เช่นกัน แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบใด ผู้แทรกซึมตัวของ Alpha Legion ก็ได้ถูกฝึกฝนให้สามารถปฏิบัติการโดยลำพังได้ พวกเขาจะใช้ชีวิตราวกับว่าเป็นเจ้าของใบหน้านี้จริงๆ จนพวกเขาเริ่มได้รับความทรงจำกลับคืนมาทั้งหมด และเริ่มทำภารกิจที่ถูกมอบหมายเอาไว้ พวกเขาพร้อมที่จะสละชีวิตของตนเองตลอดเวลา เพื่อให้ Alpha Legion สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ของภารกิจได้ สำหรับผู้แทรกซึมตัว พวกเขาไม่ได้คาดหวังคำชม หรือการยกย่องจากการกระทำของพวกเขา การอวดอ้างเกียรติเช่นนี้ ไม่เคยอยู่ในประเพณีของ Alpha Legion การที่พวกเขาสามารถบรรลุจุดประสงค์ของตนเองได้ เพียงแค่นั้นพวกเขาก็รู้สึกพึงพอใจแล้ว และการแทรกซึมตัวนี้ไม่ได้ถูกจำกัดว่าจะต้องเป็นกองทหารของศัตรูแต่เพียงเท่านั้น แต่พวกเขายังแทรกซึมตัวเป็นพลเรือนของฝั่งศัตรูอีกด้วย Legion Gene-Seed พวกเขามีความแตกต่างจาก Traitor Legion อื่น ๆ ที่อาศัยอยู่ใน Eye of Terror Gene-Seed ของ Alpha Legion ไม่ได้ถูกรบกวนจากอิทธิพลที่แปรปรวนของพลังงาน Chaos แม้ว่าจะมีหลักฐานบางอย่างที่อธิบายว่า Gene-Seed ของพวกเขามีการกลายพันธุ์ แต่สิ่งนี้ก็เกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนสงคราม Horus Heresy และอย่างเช่นเคย ข้อมูลแทบทุกอย่างถูกปกปิดเอาไว้เป็นความลับ มีเอกสารฉบับหนึ่งได้บันทึกเอาไว้ว่ากองทหารอัลฟาที่กลายพันธุ์จะซ่อนส่วนของร่างกายที่บิดเบี้ยวกลายพันธุ์เอาไว้ ไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาเขินอาย แต่เพราะพวกเขาจะใช้มันเพื่อเป็นอีกหนึ่งหนทางในการหลอกลวง ว่ากันว่า พวกเขาจะใช้มันเพื่อหลอกลวงศัตรูของพวกเขาเพียงเท่านั้น โดยมุ่งหวังที่จะสร้างความตกใจและความรู้สึกอันน่าขยะแขยง ให้แก่ศัตรูที่พวกเขาหมายตาเอาไว้ ก็จบลงไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปเรื่องเล่าโลก 40K คลิปนี้นะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับถ้าใครสนใจอยากจะฟังคลิปเรื่องเล่าอื่นๆเพิ่มเติมก็สามารถดู playlist ได้ใต้คำอธิบายของคลิปนี้เลย สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายด้วยการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับหรือที่อยากจะสนับสนุนผมเพิ่มเติมมากกว่านี้ไปอีกขั้นเนี่ยก็สามารถทำการสมัครสมาชิกช่องกันมาได้นะครับผมจะขอขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้าเลยนะครับผมและขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่เป็นไรจริงๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบายนะบ๊ายบายบุย